ตามคดีนี้กันต่อดีกว่า
โอ้แน่นอนว่า
พูดตั้งแต่เมื่อวานเอาจริงๆนี่คดีนี้นี่ยาวนานข้ามปีพูดกันมานานมากก็อย่างที่ทราบกันว่าตอนนี้ก่อนหน้านี้เราจับตำรวจเนี่ยจับลุงพลแล้วแล้วก็พาตัวเข้าสภ.กกตูมใช่ไหมทีนี้ขอย้อนไปถึงเมื่อวานนิดนึงก็เหมือนแบบช่วงกลางคืนก็แบบมีเสียงปริศนาเสียงอะไรเอ่ยเสียงใครกันนะอะไรอย่างเงี้ยเรามา
<laughs> ครับ ครับ อืม นะ คือ อ่ะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันหน่อยไหม
เออให้ลูกเพจทายกันหน่อยว่าเสียงอะไร
ครับผม นะฮะ อ่า
อ่ะเพลงอะไรก้อง
นี่แหละ ไม่ไม่รู้เหมือนกันแล้วครับ
ไม่ <laughs> ก็คือพี่ก็ไม่รู้ว่าเพลงอะไรอะพี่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 พยายามฟังแล้วแต่พี่ฟังไม่ออกจริงแต่ต้องบอกว่าเสียงเสียงแกก็เพราะอะไรอย่างงี้เพราะว่าปกติอยู่บ้านยังไงแกก็ร้องเพลงตลอดอะไรอย่างเงี้ยเวลาเราลงพื้นที่ไป
เออ ครับ อืม นะฮะอ่ะแล้วหลายคนคงจำเนื้อเสียงได้นะครับว่าเป็นเสียงของใครนะฮะ
เอออ่ะ มาถึงแบบการรายงานความคืบหน้าล่าสุดดีกว่าอย่างที่ทราบกันว่าวันนี้นะคะเมื่อเวลาประมาณเก้านาฬิกากว่าๆเนี่ย
ครับ อืม
ทนายตั้มนะคะเขาก็เดินทางมาถึงศาลจังหวัดมุกดาหารเพราะว่าอย่างที่ทราบกันว่าวันนี้ตำรวจเขามีการควบคุมตัวลุงพลนะคะไปฝากขังที่ศาลนั่นเองจริงๆเรามีอินเสิร์ตตอนไป
อืม ครับ ก็คือภาพนาทีที่ลุงพลนะครับเดินลงมาจาก
ประกอบภาพอินเสิร์ตใช่ ลงมาจากสภ.
สภ.
กกตูมอ่าโดยมีตำรวจเนี่ยคุมควบคุมตัวอยู่ด้วย
กกตูมนะครับผมอ่า นี่แหละนะครับผมก็คือภาพเมื่อช่วงเช้าเวลาประมาณ
อ่า
เจ็ดนาฬิกาที่ผ่านมานะครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.กกตูมแล้วก็เจ้าหน้าที่ชุดคอมมานโดนะ
ใช่ อืม
ควบคุมตัวลุงพลเนี่ยขึ้นรถ ควบคุมตัวของชุดคอมมานโด่เองนี่แหละเพื่อไปส่งที่ศาลจังหวัดมุกดาหาร
ใช ไปส่งที่ศาลจังหวัดมุกดาหารอ่าโอ้โห
ครับผมอ่ะพี่เบลยังไงต่อบ้างครับ
ก็พอขบวนออกไปเสร็จปุ๊บเนี่ยก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ว่าทนายตั้มเนี่ยเขาก็เดินทางมาถึงที่ศาลทีนี้เขาก็มีการให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนว่าวันนี้ได้มีการเตรียมเอกสารทุกอย่างมาพร้อมและ
อืม อืมครับ
ถ้าหากว่าเจ้าหน้าที่ยื่นเรื่องฝากขังลุงพลแล้วก็แบบมีเลขคดีอะไรแบบนี้นะเขาก็จะมีการยื่นขอประกันทันทีแต่ทีเนี้ยเขาไม่ขอพูดว่ามั่นใจแต่ขอใช้คำว่าเตรียมตัวมาพร้อมจะดีกว่าทนายตั้มพูดแบบนี้นะแต่ทีนี้เนี่ยถ้าหากว่ายื่นขอประกันตัวลุงพลไปแล้วเนี่ยก็จะต้องรออีกว่าศาลเนี่ยเขาจะพิจารณาว่าอย่างไร
อืม ครับ
ทีนี้มันก็มีประเด็นสำคัญในเรื่องของการยื่นขอประกันตัวลุงพลเนอะคือทนายตั้มเนี่ยบอกว่าที่ผ่านๆมาเนี่ยลุงพลเขาก็ไม่ได้มีพฤติกรรมที่จะหลบหนีรวมถึงมีการให้ความร่วมมือกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจมาโดยตลอดนะคะแล้วก็รวมถึงลุงพลเองเนี่ยก็ยังมีที่อยู่เป็นหลักแหล่งชัดเจนอย่างที่เราทราบกันว่าลุงพลจะอยู่ที่ไหนบ้านอยู่ตรงไหนอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็
อืม ครับ อืม ครับ อืม ครับ อ่า
ยังมียูทูบเบอร์เนี่ยที่คอยถ่ายคลิปแล้วก็คอยเอ่อไลฟ์สดลุงพลอยู่ทุกวันอะไรอย่างเงี้ยก็คือให้รู้ว่าลุงพลอยู่บ้านไม่ได้ไปไหนไม่ได้มีพฤติการอะไรที่จะข่มขู่อะไรแบบนี้แต่ทีนี้ทนายตั้มเขาก็มีการหยิบยกเรื่องเรื่องหนึ่งขึ้นมาเรื่องที่คุณแม่ของน้องชมพู่เนี่ยทำเรื่องการขอคัดค้านการประกันตัวเนอะแล้วก็พร้อมที่จะเบิกพยานอะไรอย่างเงี้ยขึ้นไต่สวนเนี่ยซึ่งต้องบอกว่าในประเด็นนี้เนี่ยต้องต้องบอกว่ายังไงอ่ะคือลุงพลเนี่ยคือทนายตั้มเขาก็ให้เหตุผล
ครับ อืม ครับ ครับ อืม ครับ
เช่นเดิมว่าลุงพลเนี่ยไม่ได้มีพฤติการหลบหนีอะไรแบบนี้นะแล้วแถมวันนี้เนี่ยทนายตั้มก็ได้มีการเตรียมหลักทรัพย์มาด้วยนะคะสิ่งที่นำมาเนี่ยก็คือเป็นโฉนดที่ดินสองแปลง
ครับ อืม
ซึ่งโฉนดที่ดินสองแปลงเนี้ยมันมีมูลค่ามากถึง หนึ่งจุดเจ็ด ล้านบาทนะอ่าไม่ใช่น้อยๆนะ
ครับแล้วก็ไม่ใช่ของลุงพลด้วยนะเป็นของ
อ่าเป็น
เอฟ ซี
ของ Fc อ่านำมาแล้วคือคือแฟนคลับเขายินดีเอามาให้เพื่อที่จะนำมาช่วยเหลือลุงพลเนอะแล้วก็ยังมีเงินสดอีก
อืม ครับ
ห้าแสน บาทด้วย
สำรองไว้ทนายตั้มว่าอย่างนั้นนะครับ
อ่าสำรองไว้ เอาแล้วก็เงินนี่ก็คือเป็นการรวบรวมมาจากแฟนคลับเช่นเดียวกันเนอะทีนี้เนี่ยทนายตั้มเขาก็บอกว่าถ้าหากว่าศาลจะมีดุลยพินิจให้ลุงพลใส่กำไล
อืม
อี เอ็ม อะไรแบบเนี้ยเขาตัวลุงพลเองเขาก็ยินดีเพียงแต่ว่าขอให้ได้อิสรภาพเพื่อที่จะไปต่อสู้คดีข้างนอกก็เท่านั้นเองอ่ะทีนี้
อืม ครับ ครับ อืม
การในในเรื่องขั้นตอนของการประกันตัวหรือว่าในทางคดีเนี่ยเดี๋ยวเราก็ต้องมาตามต่อไปแต่ว่าทางด้านของแม่น้องชมพู่เองเนี่ยก็มีมีประเด็น
ครับ อ่าก็เดินทางมาที่ศาลเหมือนกันครับ
ใช่มีประเด็นเหมือนกันคือแม่น้องชมพู่เนี่ยได้มีการให้สัมภาษณ์กับสื่อว่าถ้าหากนะถ้าหากว่าลุงพลได้ประกันตัวออกมาเนี่ยก็น่าจะใช้เวลานานกว่าที่จะแบบร่วมสังคมกันได้ด้วยความที่อย่างที่บอกอ่ะเขาเป็นญาติกัน
อืม ครับ
มัน การทำใจระยะเวลาในการทำใจเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะยากก็ต้องเอ่อทำการปล่อยให้มันเป็นเรื่องของเวลาอันนี้คือแม่น้องชมพู่เขาบอกนะ
อืม ครับ อืม
จริงๆเรามีเสียงด้วยอยากฟังไหมเดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันเลยดีกว่าค่ะ
ครับอ่าเดี๋ยวไปฟังเสียงของ คุณแม่กันหน่อยนะครับ
กังวลอยู่ค่ะ
อืมความกังวลของเราพอจะจะพูดออกมาได้ไหมว่าเรากังวลยังไงว่าเออ ด้วยพฤติกรรมเขาอาจจะออกมาได้เหรอหรือว่ายังไงแม่
เอ่อด้วยความที่จริง ๆ แล้วเป็นเป็นคดีที่สังคมก็ให้ความสนใจนะคะ คิดว่าศาลก็คงจะมีความเมตตาอยู่ แต่ว่าสำหรับพวกเราแล้วคือ เรา คิดในด้านความปลอดภัยของพวกเราค่ะ
เบียร์เปลี่ยนมุมไหม อืม
แม่แม่ครับ
เบียร์เปลี่ยนมุมไหม
อ่ะเชิญ
อืมค่ะ
อ่ะสมมุติในความเป็นจริงอำนาจในการพิจารณาว่าประกันหรือไม่อยู่ที่ศาลต่อให้วันนี้อาจจะไม่ให้ประกัน
ค่ะ ค่ะ
แต่ก็มีโอกาสยื่นอุทธรณ์ใหม่ในครั้งต่อไปคดีนี้ใช้เวลาอีกหลายปี
ค่ะ
เขาอาจจะได้รับการประกันตัวออกมา
อืม
คิดว่าจะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันในสังคมยังไงในในในหมู่บ้านเรายังไง
อ่า อันนี้น่าจะใช้เวลานานอยู่ค่ะ ปล่อยให้เป็นไปตามกาลเวลาค่ะ
ค่ะ คุณแม่คะ คุณแม่ได้ฟังหรือว่าได้ดูทนายตั้มที่เขาให้สัมภาษณ์ในเรื่องของการมั่นใจในการต่อสู้คดีตรงนี้คุณแม่รู้สึกยังไงบ้างคะ
ผู้นำทัพย่อมผูกใจทหารค่ะ
มาถึงวันนี้แม่โล่งใจไหมในแง่ที่ว่าคดีมันมาถึงจุดเปลี่ยนที่ทำให้มีการออกหมายจับผู้ต้องหาเนี่ย
อะไรนะคะ
หมายถึงว่า
มั่นใจขึ้นไหมคะเพราะว่าตอนนี้เหมือนมีจุดเปลี่ยนแล้ว
หมายถึงว่าอุ่นใจโล่งใจขึ้นไหมคดีมันมีจุดเปลี่ยนให้มีตัวผู้ต้องหาแล้วเนี่ย
มั่นใจทุกอย่างที่ตำรวจทำค่ะ
ครับผมอันนี้คือเสียงของคุณแม่เนาะก็บอกว่าคือกลัวเหมือนกันมีความกังวลเหมือนกันว่าลุงพลจะได้รับการประกันตัวแต่ทีนี้อย่างที่ทุกคนได้ยินเสียงไปนะครับนักข่าวก็ถามว่าคดีนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะใช้เวลานาน
อ่า ใช่ อืม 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 ใช
หลังจากนี้ก็ต้องใช้เวลานานอีกนะในการ
่ ใช่
พิจารณาต่างๆนะครับศาลท่านที่จะได้พิจารณาเพราะฉะนั้นระหว่างที่ถ้าสมมติว่าลุงพลได้รับการประกันตัวออกมาเนี่ย
ถูกต้อง อืม
ทางป้าแตนเอ้ยขออภัยนะฮะทางแม่ของน้องชมพู่แล้วก็รวมถึงป้าแตนคุณแม่เองที่เป็นญาติกันเนี่ยจะใช้ชีวิตร่วมกันได้ยังไง
ทางแม่ ค่ะ อืม มันก็ต้องใช้ใช้เวลาหน่อยอ่าอันนี้คือแม่เขาก็ให้สัมภาษณ์เอาไว้นะคะทีนี้เนี่ยเมื่อวานมันก็มีอีกประเด็นหนึ่งที่ทางทนายตั้มเนี่ยเขามีการอ่า
อืม ครับ อืมครับผม
มีเป็นเป็นเหมือนหลักฐานโต้แย้งเนาะข้อโต้แย้งที่มีการให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนไปนั่นก็คือเรื่องของ
ครับ
ดี เอ็น เอ แล้วก็รวมถึงเรื่องของไมโทคอนเดรียนะคะ
อืม ครับ
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยตอนนี้น้องตาต้านะคะแม่ทัพแม่ทัพของเราก็ยังอยู่ในพื้นที่กกอกอยู่เช่นเคยค่ะเดี๋ยววันนี้เราจะวิดีโอคอลหาน้องต้ากันนะว่าความคืบหน้าเป็นอย่างไรบ้างแล้วก็จะถามถึงเรื่องไมโทคอนเดรียรวมถึง
ครับ <laughs> ครับ ครับ
ดี เอ็น เอ ด้วยค่ะ
ครับผมอ่าตอนนี้พี่ต้าอยู่ในสายกับเราแล้วนะครับนะสวัสดีครับพี่ต้า
ว้าว สวัสดีจ้าน้องตาต้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่เบลน้องก้องแล้วก็ลูกเพจทุกคนนะคะ
ไหม
อะไรนะคะพี่เบล
คิดถึงพี่ไหม
<laughs> คิดถึงคิดถึงออฟฟิศมากเลย
ครับผมอ่าพี่ต้าช่วยเล่ารายละเอียดเรื่องที่บอกว่าไมโตคอนเดรีย ดีเอ็น
อืม
เอ ที่ทางทนายตั้มเนี่ยบอกว่ามั่นใจเหลือเกินว่าทางน่าจะสามารถประกันตัวลุงพลออกมาได้แล้วก็สู้คดีนี้ได้อะครับพี่ต้าช่วยเล่ารายละเอียดถึงตรงนี้หน่อยครับว่ายังไงบ้างเผื่อลูกเพจยังไม่เข้าใจว่าเอ๊ะมันคืออะไรนะฮะ
ค่ะ
อืม
ค่ะ ก็สำหรับประเด็นในการต่อสู้คดีนะคะ ซึ่งทนายตั้มเนี่ยก็ได้บอกไว้เมื่อเมื่อวานนี้นะคะ ว่าแนวทางในการต่อสู้คดีตอนนี้ก็จะหยิบยกในเรื่องของการตรวจ ดี เอ็น เอ ของเส้นขนนะคะ ซึ่งทนายตั้มบอกว่าในส่วนของเส้นขนหรือว่าเส้นผมที่พบอยู่บนรถของลุงพลนะคะ ที่มีการตรวจด้วยเทคนิคไมโทคอนเดรียซึ่งไมโทคอนเดรียเนี่ยมันเป็นการตรวจเพื่อหาสายสัมพันธ์ที่เกี่ยวข้องกับทางมารดา นั่นแปลว่าจะมีแค่ลูกสาวเท่านั้นที่จะมีที่จะมีเอ่อตัวแบบสารพันธุกรรมนี้ที่ระบุได้ว่ามีความเกี่ยวข้องทางมารดานะคะ คราวนี้เนี่ยเอ่อทนายตั้มก็เลยจะหยิบยกเทคนิคในการตรวจ ดี เอ็น เอ ตรงนี้มาเพื่อ เอ่อเป็นข้อโต้แย้งอะนะคะว่าการตรวจด้วยไมโทคอนเดรียเนี่ยมันไม่สามารถเอ่อชี้ชัดตัวบุคคลได้อย่างชัดเจนมันก็ทำให้ระบุตัวบุคคลไม่ได้เพราะฉะนั้นก็เลยจะเอาเรื่องการตรวจ ดี เอ็น เอ ด้วยเทคนิคไมโทคอนเดรียเนี่ยค่ะเป็นแนวทางในการสู้คดี ค่ะ
อ
ครับผมื อ่ะ
ม
แล้วอย่างวันนี้นะครับก่อนที่ทนายตั้มจะเดินทางเข้าไปเพื่อที่จะยื่นขอประกันตัว ลุงพลนะครับทางทนายตั้มมีออกมาให้สัมภาษณ์อะไรยังไงบ้างครับพี่ต้า
ค่ะก็เมื่อช่วงเช้าที่ทนายตั้มเดินทางมาถึงนะคะประมาณ เก้าโมงยี่สิบนาทีเนาะทนายตั้มก็บอกว่าวันนี้เอ่อถือว่าเตรียมความพร้อมมาแล้วก็เตรียมเอกสารมาพร้อมแต่ไม่ขอใช้คำว่ามีความมั่นใจนะคะใช้คำว่ามีความพร้อมแล้วก็เตรียมเอกสารมาพร้อมก็มีการเตรียมหลักทรัพย์ในการยื่นประกันตัวลุงพลมาสองแบบสองแบบก็คืออันที่หนึ่งก็คือเป็นหลักทรัพย์ที่เป็นโฉนดที่ดินสองแปลงนะคะอันเนี้ยแฟนคลับของลุงพลเขาให้มาก็สองแปลงนี้มูลค่าราวๆ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านบาทนอกจากนี้ก็ยังมีในส่วนของเงินสดด้วยอีกจำนวน ห้าแสน บาทอันนี้ก็เป็นการรวบรวมมาเหมือนกันนะคะจากแฟนคลับนะคะแต่ว่าเมื่อสักครู่นี้ประมาณเที่ยงห้านาทีทนายตั้มก็เดินทางออกมาบริเวณหน้าศาลจังหวัดมุกดาหารแล้วก็อัปเดตกับผู้สื่อข่าวนะคะว่าขณะนี้เนี่ยหลังจากที่เมื่อช่วงเช้าเจ้าหน้าที่ได้มีการยื่นเรื่องฝากขังลุงพลจนได้หมายเลขคดีแล้วทนายตั้มก็ได้ทำการยื่นเรื่องขอประกันตัวลุงพลต่อเลยทันทีซึ่งเดี๋ยวศาลท่านเนี่ยจะพิจารณาแล้วก็ไต่สวนในช่วงบ่ายนี้ค่ะตอนนี้เห็นว่าเริ่มไต่สวนแล้วทั้งสองฝ่ายนะคะแล้วก็เดี๋ยวคงต้องรอดูว่าศาลท่านจะพิจารณายังไงซึ่งทนายตั้มก็บอกว่าเอ่อขอขอไม่เรียกว่าขอไม่ไม่ออกความเห็นว่ามีสิทธิ์จะได้ประกันตัวหรือไม่ได้ประกันตัวนะคะเนื่องจากว่าอันนี้ต้องขึ้นอยู่กับศาลท่านต้องเป็นผู้พิจารณา ก็เดี๋ยวทนายตั้มถ้าหากว่ามีความอัปเดตเคลื่อนไหวอีกเนี่ยก็จะออกมาแจ้งกับผู้สื่อข่าวค่ะตอนนี้ทราบว่ากำลังไต่สวนอยู่ค่ะ
อืมน้องต้าซึ่งซึ่งการไต่สวนของศาลเนี่ยจากจากดุลยพินิจแล้วก็ด้วยหลักฐานอะไรต่างๆเนี่ยมันมี
ครับ
ค่ะ
ความเป็นไปได้หรือว่ามีเปอร์เซ็นต์มากน้อยแค่ไหนที่ลุงพลเนี่ยจะได้ประกันตัวหรือว่าไม่ได้ประกันตัวมันกะเป็นเปอร์เซ็นต์แบบนี้ได้ไหม
โอ้ถ้าถามแบบนี้หนูก็ขอตอบแบบไม่ก้าวล่วงศาลนะคะอันนี้ขอเป็นความเห็นส่วนตัวไม่ได้ก้าวล่วงศาลเนาะก็มันค่อนข้างจะห้าสิบห้าสิบอะค่ะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับการชี้แจงของทางทนายอะนะคะรวมไปถึงถ้าเป็นในทางของเจ้าที่ตำรวจอันนั้นก็น่าเชื่อว่าคงจะมีพยานหลักฐานมากพอที่นำไปสู่การขอออกหมายจับลุงพลน่ะนะคะ
อืม
ครับผม
น้องต้าแล้วในเรื่องของส่วน ดี เอ็น เอ รวมถึงตัวไมโทคอนเดรียเนี่ยมันสามารถที่จะเป็นข้อโต้แย้งในชั้นศาลได้ไหม
อันนี้เนี่ยจากข้อมูลที่เราเราเนี่ยน่าจะได้เห็นกันแล้วแล้วก็น่าจะมีการนำเสนอให้ประชาชนได้ติดตามเนี่ยต้องบอกว่าในการตรวจหา ดี เอ็น เอ ของเส้นขนปริศนาเนี่ยมันมีด้วยกันสองจุดเนาะอย่างที่หลายคนน่าจะทราบจุดหนึ่งคือจุดที่พบศพน้องชมพู่อีกจุดหนึ่งคืออยู่ในรถของลุงพลนะคะคราวนี้อันเนี้ยเราก็ต้องดูว่าที่ทนายตั้มจะเอามาโต้แย้งตำรวจเนี่ยเป็นจุดไหนแต่เท่าที่ฟังรู้สึกว่าจะเป็นการตรวจเส้นขนที่พบในรถของลุงพลนะคะซึ่งทนายตั้มก็บอกอยู่แล้วว่าเอออันนี้ทนายตั้มบอกนะว่าการที่เจ้าหน้าที่ตำรวจมีการเปิดเผยเนี่ยเป็นการเปิดเผยพูดไม่หมดมันเลยทำให้คนที่ดูข่าวหรือประชาชนเนี่ยสับสนว่า ดี เอ็น เอ นั้นเนี่ยหมายถึงลุงพลหรือเปล่าซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยการตรวจ ดี เอ็น เอ ด้วยเทคนิคไมโทคอนเดรียของเส้นขนที่พบในรถลุงพลนะคะมันเป็นการตรวจเพื่อหาสายสัมพันธ์ทางมารดาที่เกี่ยวข้องกับน้องชมพู่ แล้วอันนั้นน่ะซึ่งสารพันธุกรรมมันออกมาปรากฏว่ามีความเกี่ยวข้องแต่ไม่ได้ระบุเลยว่าเป็นใครซึ่งทนายตั้มก็บอกเลยว่างั้นก็ตอบให้แบบเดาๆได้แล้วกันว่าคนนั้นน่ะก็คงเป็นป้าแตนแหละถ้าจะใช้คำว่าเอ่อมีความเกี่ยวข้องกับน้องชมพู่อะค่ะ
ครับผมอ่ะอันนี้ก็เป็น
อืมอ่ะนี่ก็เป็นความคืบหน้าจากน้องตาต้าอืม
หลักฐานนะ ครับผมต่างๆแล้วก็เดี๋ยววันนี้นะครับประมาณช่วงบ่ายเนาะพี่ต้าเนาะคงจะมีคำตัดสินของศาลว่าจะอนุมัติให้ประกันตัวหรือไม่หรือว่ายังไงต่อใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็ตอนนี้ศาลกำลังทำการไต่สวนทั้งสองฝ่ายนะคะผู้สื่อข่าวเองก็ปักหลักอยู่บริเวณรอบนอกของศาลส่วนยูทูบเบอร์ก็ยังคงเฝ้าปักหลักอยู่ข้างนอกข้างหน้าเหมือนกันเพื่อติดตามความคืบหน้าค่ะเดี๋ยวคงต้องรอลุ้นกันว่าลุงพลจะได้ประกันหรือไม่ได้ประกันค่ะ
ครับผมขอบคุณพี่ต้ามากๆนะครับ
อืมอ่าขอบคุณค่ะอ่าเดี๋ยวเราก็ต้องมารอดูกันต่อไปว่าความคืบหน้าในวันนี้ ซึ่งมั่นใจแหละว่าหลายๆคนเนี่ยก็ลุ้นลุ้นเหมือนกัน
ครับ
ซึ่งตัวเราเองเนี่ยก็ลุ้นเหมือนกันเพราะอย่างที่บอกว่าคดีนี้มันค่อนข้างยืดเยื้อยาวนานกันมานานแล้วทีนี้เนี่ยมันมีประเด็นประเด็นหนึ่งที่มีคนตั้งข้อสงสัยในการที่ทนายตั้มเนี่ยลงมาทำคดีนี้ว่าเป็นการลดความน่าเชื่อถือของเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือไม่นะซึ่งเรื่องนี้เนี่ยทางทนายตั้มเนี่ยเขาก็ได้มีการให้สัมภาษณ์นะคะเขาบอกว่าไม่เกี่ยวกันเลยไม่เกี่ยวเลยคือในฐานะที่ที่เป็นทนายเนี่ยเขามีหน้าที่ตามหาความจริงอยู่แล้วให้กับลูกความนะคะเรื่องที่เปิดเผยเนี่ยไม่ถือว่าเป็นความลับในการต่อสู้คดีนะคะแต่ว่าทุกอย่างเป็นความจริงแล้วก็เป็นข้อเท็จจริงนะคะทีนี้ทนายตั้มก็บอกอีกว่ามั่นใจว่าลุงลุงพลเนี่ยไม่ได้เป็นผู้กระทำความผิดอย่างแน่นอน
อืม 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 ครับ อืม ครับ ครับ
เพราะว่าเพราะว่าตัวทนายตั้มเองเนี่ยก็บอกว่าเขาเนี่ยก็คงไม่กล้าเอาชื่อเสียงของเขามาแลกนะคะกับกับเรื่องนี้เหมือนกันแต่ทีนี้ตัวทนายตั้มเนี่ยมองว่าเรื่องนี้เนี่ยมันไม่ถูกต้องเราก็ยืนยันว่าไม่ได้รับค่าจ้างแม้แต่บาทเดียวคือก่อนหน้านี้มันมีหลายคน
อืม อืม
พูดถึงประเด็นค่าจ้างว่าเออมารับทำคดีลุงพลเนี่ยได้ค่าจ้างเท่าไหร่ได้ไปกี่ล้านคืออันนี้ชาวโซเชียลเขาพูดกันทนายตั้มก็ออกมายืนยันว่าพี่ตั้มเองเนี่ยไม่ไม่ได้เงินเลยแม้แต่บาทเดียวไม่ได้ค่าจ้างนะคะแต่ว่าที่มาดูให้เนี่ยเพราะว่าสงสารแล้วก็ต้องการเรียกร้องความเป็นธรรมให้ลุงพลเฉยๆอ่ะก็เดี๋ยวเราก็มาติดตามกันดูต่อไปว่าจะได้ประกันหรือไม่ได้ประกันเนาะอ่ะก็อย่างที่ต้าบอกว่าห้าสิบห้าสิบนะคะ
ครับ อืม ครับ อืม ครับ ครับ ครับผมอ่ะถ้าสมมติว่าศาลท่านอนุญาตให้ประกันตัวเราหวังเหลือเกินว่าจะได้ยินเสียงลุงพลอธิบายกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่ารู้สึกยังไงเพราะเนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยทั้งตัวป้าแตนเองทั้งตัวลุงพลเองยังไม่ได้ออกมาให้สัมภาษณ์สื่อใดๆทั้งสิ้นนะครับเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้นะฮะทางข้อมูลนะครับที่มีการรายงานมาบอกว่าเอ๊ะทำไมป้าแตนเนี่ยไม่ให้สัมภาษณ์สื่อเลยเพราะว่าปกติเนี่ยถ้าไม่มีลุงพลเนี่ยป้าแตนก็จะสามารถตอบได้
อืม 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 อืม
ซึ่งป้าแตนก็บอกว่าเอ่อตอนนี้เนี่ยทางทนายขอไว้ว่าอย่าเพิ่งพูดอะไรเนื่องจากว่ารอให้การประกันตัวอะไรต่างๆเนี่ยเสร็จสิ้นก่อนหลังจากนั้นเนี่ยค่อยจะมาเปิดใจนะครับให้สัมภาษณ์ว่าที่ผ่านมาสู้คดีมาเนี่ยรู้สึกยังไงนะครับแต่ทั้งนั้นทั้งนี้นะฮะตอนนี้เนี่ยก็ลุ้นกันนะครับทาง
อืม อืม อืม
Fc ของลุงพลเองเนี่ยก็ลุ้นว่าจะสามารถยื่นประกันตัวได้หรือไม่นะครับ
อ่ะเรื่องนี้มันก็มีสองเสียงเสียงแตกอะแหละอย่างอย่างบางเสียงที่เป็น
อืม
Fc ลุงพลเขาก็อยากให้ได้รับประกันตัวเนาะส่วนอีกบางคนที่เขาติดตามข่าวมานานๆเนี่ยก็อาจจะมีความเห็นแย้งความเห็นไม่ตรงกันบ้างก็เออก็แล้วแต่ว่าใครจะมองมุมไหนอะไรก็ยังไงก็แล้วแต่แต่ที่แน่ๆเนี่ยที่เราปฏิเสธไม่ได้เนาะก็คือผลของการสืบสวนแล้วก็หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์
อืม เย็นอีกอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ครับ อืม อ่าครับคือเบื้องเบื้องต้นตอนนี้ลุงพลเป็นผู้ถูกกล่าวหา
อ่ะมันปฏิเสธไม่ได้จริงๆอืม
นะครับเพราะฉะนั้นก็คือสิทธิ์ของผู้ถูกกล่าวหาก็มีสิทธิ์ที่จะยื่นประกันตัวแล้วก็แต่ว่าได้ประกันหรือไม่ได้ประกันเนี่ยก็อยู่ที่ดุลพินิจของศาลท่านนะครับแต่ถึงอย่างไรแล้วคดียังไม่สิ้นสุดนะครับคดียังไม่สิ้น่สุดเพราะฉะนั้นสิทธิ์ของผู้ต้องหาเนี่ยก็ยังถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่นะครับจนกว่าจะมีการตัดสินคดีเป็นถึงที่สิ้นสุดถึงจะ
เป็นอีกเรื่องหนึ่งอ่ะ อืม ใช อืม ศาลก็ตัดสิน อืม ใช่
ระบุได้ว่าใช่ลุงพลกระทำความผิดจริงๆหรือไม่แต่ทางตำร่วจเองเนี่ยก็ยืนยันนะครับว่าพยานหลักฐานมากเพียงพอที่จะเอาผิด
ใช มัดแน่นแน่นอนอะไรแบบนี้อ่าซึ่งซึ่งทางเราเองก็เคยแบบมีการพูดคุยกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจหลายครั้งแล้วว่าเอ้ยหลักฐานเนี่ยมันครอบคลุมมันชัดเจนใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยทางแหล่งข่าวที่เป็นตำรวจของพี่นะก็แบบยืนยันว่าเอ้ยมันชัดกุมเราเออชัดชัดเจนแล้วก็แบบว่าค่อนข้างแบบรัด
อืม ครับ อืม ครับ แหม่ ครับ ครับ ครับ
ครอบคลุมมากๆเลยอะไรแบบเนี้ยคือเรามีการติดต่อกับแหล่งข่าวตลอด
ซึ่ง ท่านผบตรเองเนี่ยก็ยืนยันยืนยันอยู่แล้วนะครับว่า
อืม ใช
เอาผิดได้แน่นอนคือแม้กระทั่งเมื่อเมื่อวันก่อนนะที่ที่ทางทนายตั้มพาลุงพลมา
่ อืมอืม
มอบตัวที่กรุงเทพเนี่ยทางผบตรเนี่ยก็บอกว่าเรา รวบรวมพยานหลักฐานทุกทางทุกอย่างทั้งวิทยาศาสตร์พยานบุคคลพยานวัตถุทุกอย่างรวมถึงไสยศาสตร์เออ
อืม ไสยศาสตร์อ่าใช่
นะครับ
จำได้แล้วทีนี้มันก็มีโอ้ลืมเลยนี่กล้องมันมีอีกประเด็นหนึ่งด้วยคือประเด็นเนี้ยมันคือคือมันมันเป็นประเด็นในวันที่ลุงพลเนี่ยถูกควบคุมตัวขึ้นฮอมาจำได้ไหม
ครับ ครับครับ
จำได้ไหมที่แบบบินตรงกทมมามุกดาหารอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีชาวโซเชียลเนี่ยออกมาพูดว่าเฮ้ยทำไมเป็นผู้ต้องหาในคดีร้ายแรงทำไมถึงได้ขึ้นฮอแบบหรูหราอะไรแบบนี้ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเมื่อวานทาง
อืม อืม อ๋ออือหืออือหือ
โฆษกตำรวจแห่งชาติ เขาออกมาบอกแล้วนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเขาเนี่ยทางตำรวจเนี่ยไม่ได้มีการให้อภิสิทธิ์หรือว่าอะไรกับผู้ต้องหาเลยแต่ว่ามันก็เป็นไปไปตามระเบียบอยู่แล้ว
ครับ อือหืออือหือ อันนี้ อธิบายได้ อ่ะอย่างนี้คืออย่างนี้นะครับผมถ้าสมมติว่าอันนี้หลักหลักหลักปฏิบัติสากลเลยนะฮะว่าถ้าสมมติในหมายจับออกเนี่ยศาลท่านอนุมัติหมายจับแล้ว
อ่า อ่าหลักปกติอ่าปกติอ่า อืม
สิทธิอำนาจหน้าที่ในการที่จะควบคุมตัวผู้ต้องหาเนี่ยมีสี่สิบแปดชั่วโมงเพราะฉะนั้นทีนี้ลุงพลเนี่ยมาที่กรุงเทพซึ่งไม่ใช่พื้นที่เกิดเหตุนะครับ
อืม อืม อ่า
ก็เลยต้องรีบทำการส่งตัวไปยังสภ.พื้นที่เกิดเกิดเหตุนะครับผม
กกตูมอ่า
เนื่องจากว่าถ้าเกินไปกว่านี้จะหมดอำนาจหน้าที่ในการควบคุมตัวนะครับก็เลยต้องรีบ
ใช่ใช่
ให้ขึ้นเฮลิคอปเตอร์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติไปส่งที่จังหวัดมุกดาหารแล้วก็ทำการสอบสวนส่ง
อืม
ไปฝากขังที่ศาลวันนี้แหละนะฮะทำไมถึงหลายๆคนคง
ใช่ใช่
สงสัยว่าเอ๊ะแล้วทำไมต้องไปตอนเช้าเนื่องจากว่าถ้าเกินสิบโมงเช้าหลังจากที่มีการควบคุมตัวมาแล้วเนี่ยก็จะไม่มีสิทธิ์ไม่มีอำนาจที่จะควบคุมตัวลุงพลไว้นะครับ
อืม อ่า ซึ่งจริงๆ แล้วเนี่ยมันมันไม่ได้มีแค่เคสนี้เคสเดียวที่ผู้ต้องหาได้นั่งเฮลิคอปเตอร์ตำรวจมันก็เคยมีมาหลายเคสแล้วเหมือนกันนะเออเราก็เคยเห็นอยู่ซึ่งอันนี้เนี่ยทางตำรวจเขาก็บอกว่ามันเป็นข้อปฏิบัติแล้วก็ระเบียบอยู่แล้วนะอันนี้ก็เคลียร์ดราม่ากันไปนะคะคุณผู้ชม
อืม ใช่ ครับ อืม ครับผมอ่ะยังไงแล้วก็ต้องตามติดคดีกันต่อนะครับเชื่อว่าหลังจากนี้คงยาวๆถ้าเกิดว่าได้ประกันตัวนี้ก็คงจะต้องตามติดหลายๆประเด็นเลยเช่นกันนะครับ
อ่ะ ใช่
อ่ะเชื่อนะครับว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนี่ก็คงทำการทำงานอย่างเต็มที่ทางด้านฝั่งของทนายของเอ่อลุงพลเองเนี่ยก็คงจะพยายามที่จะทำงานอย่างเต็มที่เช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นบทสรุปจะเป็นอย่างไรแล้ว
อืม อ่าใช่ ก็ต้องรอไปอีก
ทางเราเนี่ยไม่สามารถตัดสินได้นะ
ใช่แล้วแต่ว่าเราจะรอถึงหนึ่งปีอีกหรือเปล่า
เออ โอ้ยไม่อยากให้ยาวนานขนาดนั้นเลยนะฮะ
ตุลาเวลาสู้กันในชั้นศาลเนี่ยมัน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 ค่อนข้างมันค่อนข้างนานไง
เออค่อนข้างที่จะนานนะค่อนข้างนานนะครับ
พอเรื่องถึงศาลอะไรอย่างเงี้ย
อืมแต่แต่แต่ให้คำมั่นสัญญานะครับว่าทางทีมข่าวอีจันเนี่ยจะรายงานสถานการณ์ถึงแม้ว่าเรื่องไปถึง
เออ
ศาลแล้วศาลท่านพิจารณาต่างๆเนี่ยเราก็จะตามติดจนกว่าคดีนี้จะเป็นถึงที่สิ้นสุดนะครับเนื่องจากว่าจะได้ตอบปัญหาของสังคมหลายๆอย่างที่ยังคงมีคำถามค้างคานะครับผมที่แน่ๆเลยคือ
อืม ใช่ อืม ใช่
อ่ะถ้าไม่ใช่ลุงพลแล้วใครล่ะที่ทำกับเด็กได้ขนาดนี้
อืม
สาเหตุของการเสียชีวิตของน้องชมพู่อะไรเด็กผู้หญิงคนหนึ่งทำไมถึงทำโดนกระทำอย่างทารุณอย่างนี้นะครับผม
อืม ใช่คือตอนเนี้ยเรายังไม่ทราบแรงจูงใจสิ่งที่เราจะต้องหาก็คือแรงจูงใจทุกประเด็นอะไรแบบเนี้ยซึ่งตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวมันก็มันก็ต้องมารอดูกันต่อไปไงเพราะว่าตอนเนี้ยความคืบหน้าความอะไรเงี้ยเราต้องรออย่างเดียวรอทางตำรวจด้วยเพราะว่าตอนนี้ลุงพลเขาก็ปฏิเสธอยู่ถูกไหมอ่ะ
อืม ทุกประเด็น <laughs> ครับ อืม ครับ อ่ะโอเคนะครับผมอันนี้ก็คือความคืบหน้าของคดีน้องชมพู่นะฮะ